หนูถามในมุมของการที่สมมติเราเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันจริงๆอะค่ะเวลาเราทำงานกับลูกน้องหรือเพื่อนร่วมงานอย่างเงี้ยค่ะบริษัทมันก็จะมีกฎเนาะว่าทำตรงไหนต้องเป็นยังไงเป็นขั้นเป็นตอนอย่างเงี้ยค่ะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าลูกน้องคนนั้นเราพยายามสอนแล้วมีเมตตาจิตกับเขาแล้วให้เวลาเขาแล้ว แล้วเขาไม่สามารถปรับตัวได้ถึง standard หรือมาตรฐานที่เราตั้งไว้อย่างเงี้ยค่ะอะไรคือสิ่งถัดไปที่หลวงพ่อคิดว่ากิ๊บจะเอาไปใช้ได้
อุเบกขา อุเบกขาแปลว่า วางใจเป็นกลาง เขาก็ได้เท่านั้นเนาะ และให้โยมเอาใจเขามาใส่ใจเรา โยมอย่าเอาใจเราไปใส่ใจเขา ถ้าโยมเอาใจโยมไปใส่ใจเขา ต้องทำอย่างนี้นะ มันดีนะ ถ้ามึงทำได้ มันต้องอย่างนี้นะ แต่เขาหมดเนี่ย เขาพลังเขาได้แค่นั้นนะ เราต้องโอเค ถ้าเราเป็นเขา เราก็คงเป็นอย่างเขานั่นแหละ เมื่อเราเข้าใจนี้ปุ๊บ เราก็ใจเราจะคลายจากความแบบมุ่งมั่น บังคับหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะให้เขาเป็นอย่างนั้นนะ เรามันจะผ่อนคลาย เมื่อผ่อนคลายก็จะเป็นอุเบกขา แปลว่าวางใจเป็นกลาง
ถึงแม้ว่าคุณภาพของการทำงานมันจะต่ำกว่า quality ก็ต้องปล่อยเหรอคะ
ปล่อยสิแล้วเพราะว่าคุณไปทำยังไงเขาก็เป็นไปไม่ได้ คุณก็จะเครียด คุณก็จะเกิดความโกรธขึ้นมา เพราะยังไงสติความสามารถคนมันได้แค่ไหนแค่นั้น เหมือนอึ่งอ่างอะ วันหนึ่งอึ่งอ่างไปหากิน ก็ทิ้งลูกเอาไว้ ต่อมาวัวมันเดินมาเหยียบคนหนึ่ง ตัวหนึ่งตาย แม่มาถึง ลูกก็บอกว่าเนี่ย มีสัตว์ตัวใหญ่ๆ มันมาเหยียบน้องตาย แม่ก็เบ่งเลย เท่านี้ไหมลูก โอ้แม่ ยังไม่ได้กีบเท้าของมันเลย เบ่งอีก ยังแม่ยัง เบ่งอีก ท้องแตกตายเลยอึ่งตัวนั้นนะ เพราะอะไรความสามารถของอึ่งมันมีได้แค่ไหน มันจะเบ่งให้ได้ตัวเท่าวัว มันก็เป็นได้ยาก วัวมันตัวใหญ่ กีบเท้ามันก็ใหญ่กว่าตัวอึ่ง ถุงลมและผิวหนังของบอดี้ของอึ่งมันมีอยู่แค่นี้ ใช่ไหม เหมือนลูกโป่งอ่ะ มันบรรจุลมได้กี่ปอนด์ สมมติได้100 ปอนด์ เราไปเป่าให้ได้200 ปอนด์ มันก็แตก จิตของแต่ละสัตว์ที่เกิดมาเนี่ย แม้ดวงจิตมันจะเหมือนกันหมด แต่การสั่งสมบารมี การสั่งสมความสามารถ มันต่างกัน ไม่งั้นก็เป็นหัวหน้ากันทั้งโลกสิ อันนี้มีหัวหน้าแค่คนเดียวใช่ไหม แต่มีลูกน้องเป็นร้อยอ่ะ มีคนฉลาดน้อยกว่าคนไม่ฉลาดไหม เพราะเราจะต้องทำให้เขาเหมือนเราให้ได้เนี่ย โยมนั่นแหละ จะโง่ยิ่งกว่าเขา คือเราเครียด ถึงแม้โอเคเราหวังดีนะอยากให้น้องอย่างนี้นะมันก็ต้องวางไงเพราะว่าหวังดียังไง จากหวังดีจะกลายเป็นความโกรธแล้ว เราก็ต้องผ่อนคลายออกโอเค มันได้เท่านั้นว่ะ เราเอาว่าอะไรมันไปด่าอะไรมันไปมันก็คงได้แค่นั้นแหละ ดีไม่ดีมันเครียดมันโกรธมันมาทะกับเรา มันมาปะทะกับเราเอาเป็นเรื่อง พรหมวิหารสี่เนี่ยเป็นคุณธรรมของมนุษย์ที่สมบูรณ์เรียกมนุษย์สเทโว ถ้าทุกคนเอาพรหมวิหารสี่ไปใช้ได้ ไม่มีทางทะเลาะกันเลย ลูกเราติดคุกเพราะเขาทำผิดจริง เราก็ไม่มีการติดสินบน ว่าทำไงได้เขาทำผิดจริงอ่ะ เราสอนเขาแล้วเราแนะเขาแล้วเขาไม่ฟังอ่ะก็ต้องยอมให้ตำรวจจับไป ทำไงได้นั่นเรียกอุเบกขา ถ้าเราวางใจเป็นกลางได้เนี่ย ปัญญาจะเกิด สมาธิจะเกิด พระเจ้าจึงสอนว่าให้เอาใจเขามาใส่ใจเรา อย่าเอาใจเราไปใส่ใจเขา ก็หมายความว่าอย่าเอามาตรฐานของเราเนี่ยไปยัดให้เขาเป็น เข้าใจไหม แล้วเราจะโอเคโอเคโอเค